วันนี้ผมจะมาแนะนำ trick สำหรับการลง Abyss สำหรับผู้เล่นใหม่เลยนะ ฉะนั้นเนี่ยเราจะพูดแค่ชั้น 1 ถึงชั้น 8 เท่านั้นนะครับ โอเค สิ่งที่คุณจำเป็นต้องรู้ก็คือมันจะมีเรื่องของ buff ประจำห้องครับ ส่วนเรื่อง buff season ช่างมันเดี๋ยวคุณจะงงมันเปลี่ยนเรื่อยๆเนาะ ฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไล่ไปทีละห้องแต่ไม่ได้ขึ้น gameplay ให้ทุกห้องนะครับ แล้วก็จะมีการแนะนำแบ่งออกเป็น 2 ช่วงแล้วกันนะครับ ช่วงที่1คือชั้น 1 ถึงชั้น 3 ครับทำไมถึงต้องเป็นชั้น 3 ตัวชั้น 3 เนี่ยเมื่อคุณผ่านปุ๊บคุณจะได้ตัวละครมาอีกหนึ่งตัวก็คือเซียงหลิงครับนั่นหมายความว่าคุณจำเป็นจะต้องผ่านชั้น 3 เพื่อได้ตัวละครฟรีมา 1 ตัวก่อนครับและฉะนั้นเนี่ยตัวละครตัวนี้จะช่วยแบกคุณไปจนจบชั้น 8 ได้เมื่อถึง condition ที่ผมแนะนำนั่นเองนะครับโอเค หลังจากที่เราเคลียร์จนถึงชั้น3มันเนี่ยเราถึงจะมาพูดถึงชั้น 4 5 6 7 8 นะครับโดยที่ชั้น 4 เนี่ยจะยังคงเหมือนเดิมนะครับแต่ชั้น 5 เนี่ยมันจะมีการใช้ 2 ทีมแล้วนั่นเองครับโอเคนะถ้างั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ห้อง 1 กันก่อนเลยครับสำหรับห้อง 1 นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้น gameplay ให้ดูเนาะ buff สำหรับห้อง 1 คือคุณจะได้โบนัสความเสียหายไฟเพิ่มขึ้น 75% แล้วก็ damage ประเภท overload จะแรงขึ้น 200%ครับแต่ผมไม่รู้ว่าคุณมีตัวละครอะไรบ้างฉะนั้นเราเอาแค่ตัวละครเบื้องต้นกันละกันครับเราจะแนะนำให้คุณใช้เคยักเป็นคนทำ damage ไปก่อนเนาะคุณควรจะเริ่มในตอนที่คุณสามารถ up level ตัวละครที่เลเวล40 ได้แล้วนะครับก็จะเป็นเหมือนในคลิปเลยซึ่งของมันไม่ได้ใส่อะไรเลยนะครับมันก็แค่เป็นอาวุธชิ้นเดียวที่อัพมาซึ่งก็คือ Prototype Rancor แล้วก็ของไม่ได้มีอะไรเลยนะเพราะว่าเราอยู่ในช่วงต้นเนาะเรายังไม่ได้มีการฟาร์ม artifact หรืออะไรต่างๆนานานะครับสิ่งที่คุณควรระวังมันจะอยู่ที่ห้อง 2 และห้อง 3 ครับผมมันจะเป็นตัว monster ที่ชื่อว่า Wooden Shield Wall นะครับจริงๆคุณจะเคยเจอ mechanic นี้ใน World กันแล้วแหละเนาะว่าเราจะไม่ต้องใช้ไฟในการทำให้โล่มันติดไฟลุกแล้วก็โล่หายไปนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมให้คุณดูของชั้น 2 ก่อนแล้วกันนะครับมันจะเป็นตอนที่ตัว monster ติด frozen ครับเพราะว่าเรามีบาบาร่าเป็นตัวฟรีอยู่แล้วเนาะเมื่อเรา AR 20 นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะแล้วเคยะเราตีเป็นน้ำแข็งใช้ท่าไม้ตายเป็นน้ำแข็งคุณก็ frozen มันแล้วตีมันโดยที่ไม่ต้องทำให้ตัวของ monster มันโล่เป็นไฟก็ได้ครับนะอันนี้ใช้ได้เหมือนกันทำให้คุณเคลียร์เวลาได้เร็วขึ้นแน่ๆครับหรือข้ามมาที่ชั้น 3 ครับมันจะมีไอตัวเดิมเลยคือตัว Wooden Shield Worm แต่ไอตัวเนี้ยผมตัดสินใจใช้เป็นไฟแทนนะครับก็ตามนั้นครับใช้ไฟแทนตามในคลิปที่คุณเห็นตอนนี้ก็ได้ครับและจากนั้นตัวที่คุณจำเป็นจะต้องรีบไปจัดการมันก็คือตัว Fatui Electro Citizen Mage ครับผมเพราะว่าตัวนี้บิงได้ แล้วก็น่ารำคาญด้วยแล้วมียุงนะครับส่วนใครไม่ชอบยุงแพ้ยุงก็ครับผมจะเลยมาซอฟเฟลมาฉีดด้วยครับฉะนั้นชั้นหนึ่งคุณจะผ่านได้แบบสบายๆเมื่อคุณมาเริ่มเล่นตอนที่คุณสามารถอัพตัวละครขึ้นเลเวล40 ได้แล้วนั่นเองนะครับจริงๆไม่ต้องใช้เคยะก็ได้นะแค่ยกตัวอย่างให้ดูเพราะว่ามันเป็นตัวฟรีเนาะคุณมีตัวอะไรคุณก็เอาตัวนั้นแหละแต่ว่าเคยะมันตีเป็นน้ำแข็งได้ monster เป็น slime ไฟฟ้าโดนน้ำแข็งติด Super Conduct โดนลดต้านทานกายภาพนั่นเองครับต่อไปสำหรับห้อง 2 ครับ ตัว buff เนี่ยจะทำให้ monster ติด frozen หรือสถานะแช่แข็งนานขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็เพิ่มโบนัสความเสียหายน้ำแข็ง 75%ฉะนั้นเคยะเฉิดฉายจริงในห้องนี้โดยเฉพาะห้อง 2 ครับผม เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวห้องกันก่อนละกันเนาะห้องหนึ่งเนี่ยไม่มีอะไรที่คุณต้องกังวลนะครับตีเตมาไปเถอะครับผมด้วยความที่มันเป็นไฟฟ้ามันโดนน้ำแข็งคุณก็ตีกายภาพแรงขึ้นใช่ไหมเออนั่นแหละดาบคุณบวกกายภาพอยู่แล้วนะครับฉะนั้นสบาย easy game easy life ครับ ต่อไปคือห้อง 2 ห้องนี้แหละครับ มันเป็น Tower Defense ก็คือกันป้อมเหมือนที่คุณเห็นณตอนนี้เลยนะครับ แต่มันจะมี monster ที่เป็นตัว slime น้ำเยอะมากกับพื้นมันเป็นน้ำครับนั่นหมายความว่าเวลาคุณตีเนี่ย monster มันจะติด frozen ได้จากการใช้ skill ของคุณ การใช้ท่าไม้ตายของคุณฉะนั้นคุณจะเล่นง่ายมากครับ ผมขอแค่ใช้เคยะเป็นหลักนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีตัว Hydro Abyss Mage นะครับ ก็จะเป็นตัวนักเวทน้ำนะครับ ตัวนี้ก็อยากให้คุณใช้น้ำแข็งเหมือนเดิมนี่แหละครับผม เพราะว่าสามารถทำให้โล่มันแตกได้เร็วขึ้นด้วยนั่นเองนะ โดยการแปะเกจธาตุน้ำแข็งนะครับ Abyss Mage น้ำแพ้น้ำแข็งจำไว้แล้วกันครับ ใช้ไฟได้แต่ว่ามันแพ้น้ำแข็งมากกว่าไฟนั่นเองนะ แค่นั้นเองครับห้องนี้มันง่ายเพราะว่าคุณแค่ใช้เคยามันติด frozen แล้วเหมือนเขาพยายามสอน mechanic คุณว่าเฮ้ย frozen ขึ้นแบบนี้นะ แค่นั้นเองครับ คุณจะเห็นว่าผมเล่นจนผมได้ achievement ในเกมเลยนะครับ เรื่องการ frozen มอนนะ และต่อไปห้อง 3 ครับ ตัวที่คุณจำเป็นต้องระวังจะมีอยู่ 2 รอบครับผมรอบที่ 1 คือ Hydro ตัวนักเวทนะครับ อันนี้ไม่ใช่ Abyss Mage นะ มันฮิวเพื่อนได้ครับ ไปเอามันก่อนแค่นั้นแหละครับผม <laughs> ไม่มีอะไรครับ หลังจากฆ่าเซตแรกเสร็จจะเป็น 2 ตัวนี้เนาะ จะเจอ Hydro Abyss Mage ขึ้นมา 2 ตัวครับ ตรงนี้ผมจะให้คุณวิ่งไกลออกมาเหมือนที่ผมวิ่งออกมาในคลิปเลยนะครับ ที่ห้อง 3 นะ คุณก็จะเห็นว่าโอเค สุดท้ายมันจะ warp มาหาเรา 2 ตัวพร้อมกันนะครับ อันนี้อย่าวิ่งไกลไปนะ ไม่งั้นมันจะ warp เออนะครับ ก็ระวังเรื่องนี้ด้วยนะครับ เพราะว่ามา 2 ตัวพร้อมกันคุณซัดเลยครับ แค่กด ulti เคยะมันก็แข็งคู่นะครับ เล่นสบาย easy game easy life อย่าลืมว่า buff Abyss ทำให้ monster ติด frozen นานขึ้นด้วยนะครับ ต่อไปห้องที่ 3 ครับ ห้องนี้คุณจะสามารถผ่านได้ แต่ว่าจะดาวครบไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณมาในตอนที่ผมแนะนำนะครับ เพราะว่าห้องนี้เนี่ยคุณจะยังไม่มี damage แล้วก็คุณจะยังไม่ได้ใส่ของกับคุณยัง AR ไม่เยอะนะครับ แต่ผมจะให้คุณเล่นไปเลย เพื่อให้ได้ตัวละครอย่างเซียงหลิงมาแล้วรีบมาปั้นตัวละครเซียงหลิงนั่นเองนะครับเราจะได้มาจัดเรื่องทีมแล้วก็แนะนำเรื่องทีมกันนะครับ โอเค อย่างแรกเลยคือ Abyss ในชั้น 3 ทั้งห้องที่ 1 และห้องที่ 2 นะครับ จะมีขอบ map ทั้งหมดคุณสามารถใช้ Anemo Traveler ทำให้ monster ตกเหวได้แบบในคลิปครับผม พูดง่ายๆคือคุณพยายามเล่นแถวแถวขอบ map อะครับ แล้วก็ผลัก monster ให้ตกได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ ulti หรือการใช้ Elemental Skill นะครับ ก็ผมทำให้ดูแล้วเนาะคุณก็ไปพยายามจัดการทำเอาแล้วกัน หรือคุณจะตีแบบธรรมดาธรรมดาไปก็ได้ครับ มันสามารถผ่านได้แน่ๆครับผมแค่คุณจะไม่ได้ดาวครบ ถ้าเกิดคุณยังไม่ได้อัพของมานั่นเองนะครับ แต่เราเล่นเพื่อให้ผ่านเพื่อเอาแค่เซียงหลิงนะครับ ทีนี้เมื่อคุณได้เซียงหลิงมาแล้วนะครับ มันจะเป็นฟอร์มทีมแบบที่คุณเห็นนะตอนนี้เลยครับผมโดยจะแบ่งเป็นตัวแบก2เซต เซตที่ 1 คือฟิชกับบาบาร่าครับ บาบาร่าแจกฟรี ฟิชอยู่ในอีเวนต์ตอนนี้ถ้าคุณดูคลิปผมตอนนี้แจกฟรีครับ ต่อไปคือเซียงหลิงคุณเล่นผ่านชั้น 3 คุณจะได้มาเองครับ และเบนเน็ตที่อยู่ในตู้ณตอนนี้ครับ ซึ่งเบนเน็ตเป็นตัวละครที่ควรกดมากๆ ยังไงก็ต้องกดข้อควรรู้ทุกตัวละครอยู่ด้านล่างนะครับ ยกเว้นบาบาร่าไม่ได้ทำเนาะก็เดี๋ยวไปดูกันละกันนะครับ จะมีคลิปแล้วก็มีเรื่องของการใส่ Artifacts แบบลึกๆ แนะนำไว้ให้ด้วยนะ ส่วนเรื่องของของที่ผมใช้ตั้งแต่ชั้น 3 ตอนที่เรากลับมาเล่นจริงๆ แล้วเนี่ยกลับมาเป็น ID หลักผมแล้วนะครับจะเป็นของตามนี้เลยครับผมอย่างฟิชเนี่ย เป็นตัวละครทำ damage นะครับผมต้องการของ 2 ชิ้น ชิ้นที่ 1 คือคุณจะต้องมีขนนก ATK level เต็มครับ และชิ้นที่ 2 คือนาฬิการีพลังงานคุณได้ยินไม่ผิดครับนาฬิการีพลังงานครับเพราะว่ามันทำให้เราสามารถใช้ ulti เพื่อให้มีนกออกมา กับใช้ skill เพื่อให้มีนกออกมาสลับกันได้แบบไม่มี downtime นั่นเองนะครับจริงๆมันมีเล็กๆน้อยๆแหละแต่ว่ามันจะไม่มีกันแล้วกันนะครับและธนูก็เป็นธนูจากอีเวนท์ที่แล้ว ถ้ามีก็สามารถนำมาใช้ได้เลยนะครับอย่างผมเล่นเนี่ยผมจะใช้แค่ขนนกเลเวลเต็มกับนาฬิการีพลังงาน 2 ชิ้นเพราะว่าเลเวลผมเยอะเนาะถ้าเกิดว่าคุณเล่นเองจริงๆเนี่ยคุณสามารถมีของที่มันมากมายกว่าที่ผมใช้อยู่ได้อยู่แล้วนะครับฉะนั้นคุณสามารถทำ damage แบบที่ผมทำได้แน่ๆนะครับผมต่อไปคือน้องบาบาร่าครับบาบาร่าเนี่ยด้วยความที่เป็นตัว heal นะครับเราจะเปลี่ยนของเป็นเราจะใส่ขนนกเพื่อเป็น damage ก็ได้หรือจะไม่ใส่นั่นแล้วแต่คุณนะครับเพราะขนนกให้ ATK เป็น flat ก็คือเป็นเลขเฉยๆที่ไม่เข้าตัวคูณอะไรนะครับแล้วก็จะตอกไม้ครับผมเพื่อให้ฮิวขึ้นนั่นเองนะครับแค่นั้นเองครับเพราะว่าเวลาใช้ skill มันจะตีแล้ว heal กับกด ulti มันจะ heal นั่นเองนะครับส่วนหนังสือก็จะเป็นหนังสือ 3 ดาว Thrilling Tale of Dragon Slayer นะครับใครมีเล่มนี้คุณขัด 5 ไปเลยครับเป็นหนังสือที่ได้ใช้ยัน end game แหละครับเพราะว่าสามารถ buff ATK ให้กับเพื่อนได้ 48% สำหรับคนที่เป็นคนที่ถูกสลับต่อจากบาบาร่าเช่น คุณใช้บาบาร่าอยู่ คุณสลับบาบาร่าไปเป็นฟิชฟิชจะได้ทันทีครับ Attack 48% โคตรเยอะโกงมากนะครับ cooldown คือ 20 วินาทีครับผม แต่ว่าใน rotation บาง rotation เนี่ยมันได้ไม่ถาวรเนาะ เอาเป็นว่ามันใช้งานได้ก็แล้วกันครับ แล้วก็ใช้งานดีมากๆนะครับ หนังสือเล่มนี้ควรมีทุกบ้าน เปิดกาชาได้มาเก็บไว้ขัด 5 ผมแนะนำมีไว้ 2 เล่มครับเผื่อคุณต้องใช้ฮะต่อไปจะเป็นเซียงหลิงซึ่งเป็นตัวทำ damage ไฟ meta ที่ใช้คำว่าแรงที่สุดในเกมแล้วก็ว่าได้นะจริงแรงกว่าหูเต่าอีกถ้าบิวมาถูกต้องนะครับตัวนี้นะครับการทำงานของน้องเนี่ยสำคัญมากๆคือจำเป็นต้องใช้ท่าไม้ตายได้นะครับฉะนั้นคุณต้องการค่ารีพลังงานที่สูงมากอย่างอื่นช่างมันครับตัวคูณ damage มันสูงมากอยู่แล้วนะครับแล้วก็ constellation ที่ดีคือ C4 ถ้ามีก็จะดีมากๆนะครับแต่ว่ามันยากเนาะส่วนหอกครับอันนี้เป็นหอกที่มีในเกมตลอดคุณแค่ไปตกปลาครับใช่ครับแค่คุณไปตกปลาคุณจะได้หอกนี้ขัด 5 มาแน่นอนทุกคนนะครับฉะนั้นก็เมื่อคุณไปตกปลาจนคุณได้หอกนี้มาและขัด 5 แล้วเมื่อนั้นแหละครับน้องจะเป็นตัวบ้าตัวบอทันทีครับของผมก็ใส่แค่ 2 ชิ้นครับคือตัวทำ damage ใส่ขนนกไป 1 ชิ้นนะครับแล้วก็นาฬิการีพลังงานซึ่งจริงๆมันยังไม่พอใช้หรอกของใช้รีพลังงานเยอะมากนะครับคุณก็ ไปหามาแล้วกันนะครับหลายๆร้อยเนาะและต่อไปคือเบนเน็ตครับเบนเน็ตผมใช้ดาบเป็นดาบ Iron Sting นะครับจริงๆคือดาบอ่ะมันจะเป็นดาบอื่นได้นะครับเช่นสมมุติว่าคุณไม่ได้ใช้เคยะแล้วมันมีดาบมาตั้งแต่ต้นเกมก็คือ Prototype Rancor เนาะคุณจะใช้เป็น Prototype Rancor ก็ได้นะครับเพราะว่าได้ ATK เยอะนะครับแล้วก็ตรงนี้มันแจกให้เพื่อนได้หรือถ้ามีดาบที่ได้เป็นค่ารีพลังงานเช่น Sacrificial Favonius Facility Design ไม่น่าทันเพราะเป็นดาบอีเวนต์เก่านะครับ Sky Rider ครับเพราะว่าคุณต้องการกด ulti ตลอดเพื่อ1 heal 2แจก ATK ให้กับเพื่อนหรือตัวคุณเองด้วยเช่นเดียวกันนะครับซึ่งผมจะแนะนำว่าคุณควรจะมาเริ่มเล่นไล่ตั้งแต่ชั้น 3 ไปจนถึงชั้น 8 แบบจริงจังจริงๆเนี่ยก็คือตอนที่คุณมี AR 45 ครับใช่ครับคุณได้ยินไม่ผิดครับผมให้คุณรอค่อนข้างนานเลยเนาะแต่ว่า AR 45 เนี่ยคุณจะสามารถปลดล็อกเรื่องของความยากระดับสูงสุดในการฟาร์มดัน Artifacts ได้แล้วครับ ดัน Artifacts นะครับคุณต้องมาคลิกที่คำว่า Domains นะครับผมพอคุณมาคลิกที่ Domains ปุ๊บเนี่ยคุณหาที่มันมีรูป Artifacts เห็นใช่ไหมครับArtifacts Artifacts Artifact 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 พวกนี้ทั้งหมดเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าคุณปลดล็อกไปถึงเมืองไหนแล้วนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมจริงๆผมไม่รู้ว่าคุณจะไปถึงอินาซึมะกันหรือยังนะครับแต่ถ้าถึงอินาซึมะแล้วเนี่ยผมแนะนำว่าให้คุณอยู่ที่ดัน Artifacts หรือที่ช่องผมเรียกว่าบ่อนนะครับกันยาวๆได้เลยนะครับดันนั้นก็คือดันนี้ครับผมชื่อโมมิจิ Dry Court นะครับคุณสามารถกดตรงนี้ได้เลยถ้าคุณเปิด dungeon แล้วนะครับตรงนี้มีข้อมูลในอินเทอร์เน็ตอยู่ยังไงคุณลอง search หาดูนะครับเอาชื่อ dungeon ไป search หาก็ได้นะครับคุณกดปุ๊บ จะขึ้นในแผนที่คุณทันทีว่าอยู่ตรงไหนเมื่อคุณปลดล็อกดันแล้วนะครับถ้ายังไม่ปลดล็อกก๊อปชื่อโมมิจิ Dry Court ไปลงใน Google นะครับมันจะขึ้นเองว่าโอเคคุณจะปลดล็อกได้ยังไงปึ๊กนะครับ โดยเราจะฟาร์มหา artifact 2 ชิ้นนี้ครับ คือชิ้นที่ชื่อว่า Shimenawa Reminiscence และ Emblem of Severed Fate นะครับผม โดยคุณจะใส่สีม่วงหรือสีทองก็ได้แต่ปลดล็อกระดับยากสุดคือ 45 เนาะไม่ต้องรีบครับ เพราะว่าสุดท้ายเดี๋ยวมันต้องใช้ 2 ทีม คุณจำเป็นต้องมีของระดับหนึ่งแล้วนะครับ คุณก็จะใช้เป็นสีทองหรือสีม่วงก็ได้ แต่ถ้าเป็นสีทองเนี่ยอย่าอัพเกินเลเวล 16 นะครับ เพราะว่าจากเลเวล 16 ไป 20 เนี่ยใช้ของในการอัพเท่ากับเลเวล 1 ไป 16 อีก 1 รอบครับผมไม่คุ้มแพงมากๆครับแต่ไม่ต้องห่วงครับในคลิปผมก็ใช้เป็นแค่ตัว Artifacts แบบที่มันมีแค่ 2 ชิ้นนะครับ ในความเป็นจริงคุณอาจจะทำ damage ได้มากกว่าผมอยู่แล้วนะครับ ง่ายๆเลยเนาะถ้าคุณเลือกได้ก็อยากให้ใส่ส่วนหัวเป็น crit rate สำหรับตัวที่ทำ damage นะครับนาฬิกาเป็น ATK สำหรับตัวที่ไม่จำเป็นต้องใช้ค่ารีพลังงาน แล้วก็ขนนกครับที่เลเวลสูงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เพราะได้ ATK เนาะที่เหลือก็ไม่ได้สนใจอะไรแล้ว แล้วก็อย่าลืมอัพ talent ครับผมถ้าเกิดว่าคุณพร้อมแล้วก็เดี๋ยวไปดูเลยครับว่าผมใส่แค่ตัวละ 2 ชิ้นเนี่ยอาการมันเป็นยังไง ซึ่งคุณเองใส่ได้มากกว่าผมอยู่แล้วนะ เพราะว่าเดี๋ยว 45 คุณก็เริ่มฟาร์มเรซินกันแล้ว เริ่มเอาเรซินไปลงดัน artifact กันแล้ว คุณทำได้มากกว่าผมเรื่องเซตช่างมันก่อนครับ เอาให้คุณมีออฟหลักตรงก่อน เช่นมีหัว crit rate แล้วมีนาฬิกา ATK หรือรีพลังงานแล้วมีขนนกแล้วใช้สีม่วงไปเลยก็ได้ครับ แล้วก็ตีตีบวกมาใช้งานเพื่อเคลียร์ Abyss ก่อนแค่นั้นเองครับ ทีนี้ห้องที่จะเป็นปัญหาของคุณคือห้อง 3 ในตอนที่คุณยังไม่ได้เคลียร์ได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะมี monster ที่ชื่อว่า Ruin Guard อยู่นะครับ เดี๋ยวคุณดูคลิปตอนนี้เลยนะครับ เราสามารถยิงตามันได้ครับ คือคุณไม่ต้องยิงตอนมันหมุนนะ คือคุณยิงตอนอื่นก็ได้ 2 นัดมันจะล้มนะคือผมยิงตอนหมุนเพราะว่ามันเท่นะแค่นั้นแหละครับ แล้วคุณจะสามารถตีมันฟรีได้นั่นเองนะครับ ก็มีแค่นี้แหละสำหรับห้อง3เนาะ เพราะว่าที่เหลือมันง่ายหมดอยู่แล้วนะครับ เอาเป็นว่าสู้ๆแล้วกันนะครับ พอคุณผ่านได้แล้วคุณค่อยกลับมาอีกทีตอนคุณมี AR ที่ 45 ครับ ผมจะได้ไล่ยาวตั้งแต่ชั้น 3 ไปจนถึงชั้น 8 เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเคลื่อน gameplay เร็วๆให้ดูระหว่างชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3 แล้วกันนะครับ ว่าแค่กด skill มอนก็ตายแล้วครับ เมื่อคุณมาในตอนที่ผมแนะนำแล้วเนาะ ซึ่งของคุณจะดีกว่าผมแล้วแน่นอนนะครับ เพราะว่าผมใส่แค่ 2 ชิ้นนะ อย่าลืมนะ มาถึงคุณก็ทำแบบนี้แหละครับ อย่างที่คุณเห็นในคลิปเลยครับ ห้อง1เนี่ยแป๊บเดียวมอนตายแล้วครับ หรือจะเป็นห้อง 2 มอนก็ตายเหมือนกันครับ หรือจะข้ามไปห้อง 3 มอนก็ตายเหมือนกันครับ คือมันจะตายง่ายมากเลยครับ เมื่อคุณมาใน condition ที่ผมแนะนำแล้วนั่นเองนะ แต่เลเวลตัวละครไม่ต้องอัพ 90 นะครับ เต็มที่คือ 80 ก็รู้แล้วครับ บาบาร่าไม่ต้องอัพนะ ต่อไปสำหรับห้องที่ 4 นะครับผมเซียงหลิงคุณจะเก่งมากๆ เพราะว่ามอนเป็นน้ำน้ำน้ำนะครับ ที่เหลือเนี่ยมันสบายไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ห้อง 1 ห้อง3เนี่ย easy มากครับ มันจะไปตึงหน่อยที่ห้อง 2 ครับ คือมันเป็นการป้อมนะครับ ถ้าคุณไม่สามารถทำได้จนเลือดป้อมเหลือไม่ต่ำกว่า 60%เนี่ยก็ให้ใส่ตัว Traveler ลมมาเพื่อรวบแทนที่จะใส่เป็นบาบาร่า เพราะยังไงคุณมีเบนเน็ตอยู่แล้วเนาะ ถ้าเกิดว่าคุณหาเบนเน็ตไม่ได้แบบผมจริงๆเนี่ยเซียงหลิงจะเบาไปเยอะมากแต่อยู่ในตู้กาชาตอนนี้กดเถอะครับ เป็นตัวที่ควรมีทุกบ้านจริงๆ ตัวโกงนะครับเบนเน็ตเซียงหลิงเนี่ยคุณควรมีจริงๆ กดกาชาเถอะครับ คุณก็แค่ใช้รวบแบบที่ผมรวบอะครับผมมันก็สามารถผ่านได้เหมือนกันแต่ว่าตอนผมเล่นผมอัดไว้2 take นะคือ take ที่ผมใช้กับไม่ใช้นะครับแล้วก็เป็น AR ของตัวเองแล้วนะอันนี้เพราะว่า ID รองเนี่ยไม่สามารถไปถึงจุดนั้นได้นะครับต่อไปสำหรับชั้น 5 นะครับผมครึ่งบนเราใช้เป็นเบนเน็ตกับเซียงหลิงนะครับส่วนครึ่งล่างเราจะใช้เป็นตัวบาบาร่ากับฟิชครับคุณจะไปเจอปัญหาที่ห้องครึ่งล่างครับผมเพราะครึ่งล่างคุณจะเจอ Pyro Abyss Mage เป็นครั้งแรกที่รอมาเนิ่นนานตัวนี้คุณเอาน้ำตีกับไฟฟ้าตีเข้าแรงครับแต่น้ำแรงกว่าครับซึ่งทั้ง2ตัวที่บอกตีเข้าแรงทั้งคู่ครับ Easy Game Easy Life ครับผมจบแบบ Easy Easy เลยครับทีนี้มาที่ห้อง2ครับคุณจะเจอสิ่งแปลกใหม่ที่เรียกว่า buff monster ครับ ใช่ครับมันจะมีการที่ monster อยู่ดีๆจะติดสถานะน้ำแข็งขึ้นมาที่ตัวแล้วก็ตัวจะเคลือบด้วยน้ำแข็งเห็นใช่ไหมครับคุณต้องใช้ธาตุที่ชนะทางเพื่อล้าง buff ออกครับคุณจะใช้ธาตุไม่ชนะทางก็ได้ครับแต่ว่ามันจะล้างช้ากว่านั่นเองครับผมซึ่งเราใส่เบนเน็ตกับเซียงหลิงไฟวนรอบตัวอยู่แล้วครับฉะนั้นไม่มีปัญหาเรื่องนี้แค่บอกไว้ว่าถ้าคุณเจอที่อื่นคุณจะต้องแก้ไขปัญหานี้ยังไงครับส่วนข้างล่างเนี่ยมันก็จะเป็น buff ไฟเนาะซึ่ง buff ไฟก็ครับคุณใช้น้ำหรือไฟฟ้าก็ได้คือถ้าใช้น้ำก็จบเหมือนกันอาจจะตีหลายตัวเหนื่อยหน่อยแต่ว่าโอเคมากๆเลยครับแล้วต่อไปห้อง3นะครับมาถึงคุณเอาตัวนักเวทไฟฟ้าก่อนเลยครับนั่นคือสิ่งที่คุณจำเป็นต้องทำเป็นอย่างแรกครับเราติดสถานะไฟจากพื้นของเบนเน็ตครับถ้าเราโดนไฟฟ้าตีเราติด overload ครับคือเราไม่ตายหรอกครับแต่มันน่ารำคาญครับเอาเป็นว่าตีน้องก่อนเอาให้น้องตายเป็นคนแรกครับ ส่วนครึ่งล่างคุณจะเจอ Fatui Pyro Agent นะครับ มันจะมีท่าประจำตัวที่ super power น่ารำคาญครับ คือมันจะมีการใช้ดาบวนรอบตัว แต่ถ้าเกิดคุณเอาตัวเข้าไปอยู่ในระยะที่ติดโควิดแน่ๆ ถ้าไม่ใส่แมสเนี่ย คุณจะไม่โดนครับ เอาเป็นว่าคุณยืนตัวจูบกับมันแล้วก็ยิงเลยครับผมแค่นั้นแหละฮะ ต่อไปที่ชั้น 6 ครับผม โอเค เราดูที่ห้อง 1 กันก่อนนะครับ เราจะเจอ monster ตัวใหม่ที่โผล่เข้ามาใน Abyss ก็คือตัว Whopper Flower นะครับ ตัวน้ำแข็งตอนที่มันชาร์จ ถ้ามันโดนไฟมันจะ stun ครับ ตัวไฟตอนที่มันชาร์จ ถ้ามันโดนน้ำหรือโดนไฟฟ้า มันก็จะ stun ได้เช่นเดียวกันครับ เอาเป็นว่าคุณไปตีตัวอื่นไม่ต้องตีมัน ทำไมถึงไปตีตัวอื่นไม่ต้องตีมันครับพี่เพราะว่ามันจะมุดไปมุดมาเดี๋ยวมันก็มาหาคุณเองแหละครับ คุณแค่ไปตีตัวอื่นที่ไม่ใช่มันอย่างที่คุณเห็นนี่แหละครับ ตีตีมันไปเถอะครับเนาะก็ขึ้นให้เห็น 2 อันแล้วเนาะเออก็ตีตีไปครับไม่ต้องไปซีเรียสครับผมไม่ตายหรอกครับ แต่ถ้าเป็นไปได้ผมอยากให้คุณพกตัวดาบใหญ่มาด้วยนะครับ เดี๋ยวจะเข้าใจว่าทำไมไปดูที่ห้อง 2 ครับ ห้อง 2 เลยเจอตัวใหม่นะครับผมคือเราจะเจอทั้ง Wooden Shield ซึ่งเราคุยไปแล้วว่าไอ้ตัวนี้เราไม่มีปัญหาแล้วเนาะเรามีไฟ เราเจอ Rock Shield ครับ ไอตัวนี้เนี่ยต้องใช้ดาบใหญ่หรือ damage ประเภท overload ถึงจะสามารถจัดการกับมันได้ครับผม และอย่าลืมมันจะมีนักเวทน้ำอีกแล้วนะครับ ก็คือ Hydro นะครับ ไอตัวนี้ก็ไปฆ่ามันก่อนมันจะได้ไม่ฮิวเพื่อนเนาะแค่นั้นเองครับ ส่วนตัวโล่เนี่ยถ้าคุณไม่มีเอาดาบใหญ่มาเคลียร์ก็ไม่เป็นไรไม่ต้องไปซีเรียสครับ มันมีวิธีอื่นก็คือ ตอนที่ulti เซียงหลิงวนนะครับมันยกโล่กันใช่ไหมคุณไปตีมันข้างหลังได้ครับก็ถ้ามันหันมาตีเรามันจะโดนเซียงหลิงแทนถ้ามันไม่กันเซียงหลิงมันจะโดนเราตีครับแค่นั้นแหละฮะส่วนห้องล่างเนี่ยความน่ารำคาญแบบโคตรๆซึ่งผมใช้คำว่าเป็นตัว bug ของเกมนะครับคือ Dendro Samachurl ครับไอตัวนี้มันจะทำให้พื้นมันเป็นอยู่ดีๆ ก็จะมี object ขึ้นมาเป็นพืชเนาะซึ่งโอ้โห สุดยอดครับผม แล้วมันมีตัว Anemo อีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นลมและพายุคุณเดินไม่ได้ อันนี้แหละครับ น่ารำคาญจริงๆ แต่ว่าคุณสามารถจัดการมันได้นะ ถ้าเกิดว่าคุณใช้ตัวบาบาร่ากด Elemental Skill หรือว่าใช้ skill ไว้นะครับเวลาเราตีทุกครั้งที่เราตีมันฮิวไปด้วยครับ ใช้คำว่ายืนแทงได้เลยครับ แต่ว่าก็ระวังนิดนึงแล้วกันเอาเป็นว่าไปฆ่าตัวนักเวทก่อนเพื่อความปลอดภัยของคุณภาพชีวิต แนะนำว่าตีตัวลมก่อน เพราะว่าตัว Dendro เนี่ยถึงแม้ว่าจะทำ combo กับไฟทำให้เราติด burning ได้แต่ว่าบาบาร่าล้างได้นะครับด้วย skill ของน้องเองเนี่ยสามารถแปะน้ำใส่ตัวเองได้ ฉะนั้นจะสามารถล้างสถานะไฟได้ครับ ต่อไปห้องสุดท้ายครับผมไอตัว Stone Height l a w s h e l เนี่ย Lava Shell <laughs> อ่านผิด ไอตัวเนี้ยก็ต้องใช้ดาบใหญ่ครับ หรือใช้ damage ประเภท overload จริงๆ คุณใส่ไฟฟ้ามาอีกตัวหนึ่งผสมกัน เช่นลิซ่ากด ulti ไว้กับเซียงหลิง ulti ไว้เนี่ย ก็สามารถเคลียร์ไอตัวเกจที่เป็นโล่ของมันได้เร็วมากเช่นเดียวกันนะครับ เพราะเป็น damage overload ถือเป็น damage ระเบิดเนาะพอดีว่าผมอยากเล่นให้ดูแค่ 2 ตัวผมเลยใส่มา 2 ตัวนะครับก็ใส่ไฟฟ้ามาใส่ดาบใหญ่มาได้เหมือนกันเพราะเป็น overload ก็สามารถเคลียร์ตัวเกราะได้เช่นเดียวกันนะครับส่วนข้างล่างเนี่ยผมจะให้ดูว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่ตีตัว Abyss Mage ไฟตอนที่ล้มไปแล้ว stun ไปแล้วเนี่ยทิ้งไว้เนี่ยน้องจะสามารถไล่ barrier กลับขึ้นมาได้นะครับอย่างที่คุณเห็นตอนนี้เลยที่ผมยืนทำเป็นมองแบบเหมือนให้โอกาสแล้วก็ค่อยฆ่าทีหลังแบบนั้นนะครับก็เอาบอกว่าถ้าโล่แตกแล้ว stun อยู่รีบตีครับ มาถึงห้องที่คุณจะเจอ mechanic ที่น่ารำคาญและผมเชื่อว่าคุณปวดหัวกันแน่ๆนะครับแต่มีวิธีแก้แบบง่ายๆครับผมทีมคราวนี้เราจะมีการใส่ตัวน้ำแข็งเพิ่มไปที่ห้องบน1ตัวก็คือจะเป็นเบนเนตเจียงหลิงและเคยะที่แจกฟรีครับส่วนห้องล่างเนี่ยเราใช้บาบาร่ากับฟิชที่มันทำอีเวนต์เราได้อยู่แล้วใช่ไหมครับอีกตัวหนึ่งที่ผมแนะนำให้ใช้ก็คือจะเป็นตัวแอมเบอร์ครับคือจริงๆคุณใช้ตัวอื่นก็ได้แต่แอมเบอร์แจกฟรีครับนั่นหมายความว่าคุณจะสามารถจัดการได้เกือบทุกตัวในนี้ครับโดยคุณโฟกัสแค่เป็นตัวตัวไปครับโอเคห้องบนนะครับผมเรามีการแก้ไขปัญหาสถานการณ์ได้ครบหมดเลยครับตัวไฟฟ้าตอนที่มีเกราะจะแพ้น้ำแข็งครับตัวน้ำแข็งตอนที่มีเกราะจะแพ้ไฟครับส่วนตัวน้ำตอนที่มีเกราะก็จะแพ้น้ำแข็งแล้วก็จะแพ้ไฟฟ้าแล้วก็จะแพ้ไฟแต่โดนน้ำแข็งดีที่สุดครับฉะนั้นห้อง12ห้องแรกครึ่งบนตีตัวน้ำก่อนครับแค่นั้นแหละฮะที่เหลือเราแก้ไขปัญหาสถานการณ์ได้ง่ายเพราะตัวน้ำมันหิวเพื่อนครับผมส่วนครึ่งล่างครับน้ำแข็งเราพูดไปแล้วตัวลมมันไม่มีเกราะครับมันแค่ดึงคุณมาด้วยความน่ารำคาญแล้วก็ต่อยคุณแบบ อาจจะตายไปเลยนะแต่ไม่ตายหรอกครับแล้วก็ตัวไฟซึ่งตัวไฟก็จะแพ้น้ำแล้วก็ไฟฟ้าแต่ว่าน้ำดีกว่าไฟฟ้าครับฉะนั้นเอาตัวน้ำแข็งก่อนครับเพราะเราไม่มีตัวแก้ไขปัญหาสถานการณ์น้ำแข็งขนาดนั้นยกเว้นใช้ท่าไม้ตายแอมเบอร์หรือชาร์จยิงแบบที่คุณเห็นนะครับผมก็ทำทั้งสองแบบแหละพอดีบารอนบันนี่มันไม่โดนคุณน่าจะเห็นในคลิปไปแล้วว่าผมก้าวนะแต่ถ้าเกิดคุณมี ulti อยู่แล้วคุณไม่ต้องสนใจตัวน้ำแข็งก็ได้คุณไปตีตัวลมก่อนเลยครับมันชอบดูดมาครับน่ารำคาญจริงครับตัวเนี้ยต่อไปที่ห้อง2นะครับคุณจะเจอตัวฟาทุยที่เป็นหินครับตัวนี้ต้องใช้ดาบใหญ่หรือใช้การทำ overload นะครับคุณจะเห็นผมใช้ overload เพื่อจัดการอยู่เนาะตรงนี้นะครับถามว่ามันได้ไหมมันก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าคุณใส่ดาบใหญ่มาอีกตัวหนึ่งซึ่งสล็อตทีมันว่างอยู่แล้วเนาะถ้าคุณมีถ้าไม่มีง่ายมากครับตีแม่งก่อนแค่นั้นแหละครับส่วนครึ่งล่างสำหรับห้องที่2นะครับผมเราจะมีการทำ overload ได้เพราะเราใส่ไฟมาด้วยนะครับเราไม่มีปัญหากับตัวหินอยู่แล้วนะครับผมส่วนข้างล่างมันก็ตัวลมฉะนั้นคุณอยากตีตัวอะไรก่อนตีเลยแต่ผมเชียร์ว่าให้ตีตัวหินก่อนแล้วก็ค่อยไปตีตัวอื่นอะไรยังไงก็ได้แล้วแต่คุณเลยครับและห้องสุดท้ายนะครับครึ่งบนเนี่ยคุณก็ไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วจะตีใครก็ตีเลยแต่ตีน้ำก่อนเพราะมันหิวเพื่อนได้ส่วนครึ่งล่าง อันเนี้ยเราไม่มีตัวน้ำแข็งที่ข้างล่างครับฉะนั้นไปตีตัวไฟฟ้าก่อนครับแต่ถ้าเกิดคุณใส่น้ำแข็งมาอีกตัวหนึ่งถ้าคุณมีนะคือเราไม่รู้ว่าคุณมีไหมเพราะว่าเราทำไกด์เบื้องต้นเนาะถ้าคุณไม่มีตีตัวไฟฟ้าก่อนแล้วจบเลยครับต่อให้น้องเรียกโล่มาครับผมแต่ว่าเลือดน้องเหลือน้อยนะแป๊บเดียวเดี๋ยวน้องก็ตายครับเอาเป็นว่าตีไฟฟ้าก่อนแค่นั้นแหละครับผมถึงแม้มันจะตามมาทีหลังก็ตามแหละต่อไปห้องที่8นะครับผมห้องนี้ก็จะเป็นห้องสุดท้ายแล้วเนาะที่เราจะทำไกด์ให้นะครับส่วน9ถึง12เนี่ยมันก็ค่อยๆเปลี่ยนไปตามแล้วแต่ซีซั่นนะครับก็คงไม่ได้ทำหรือแวะมาดูผมใน stream ก็ได้นะครับผมจะมีรายการที่ชื่อว่าร่างมืดก็คือจะคอยเล่น Abyss ให้กับเพื่อนๆทางบ้านซึ่งก็เล่นให้ฟรีนะครับผมก็เล่นมา1,000 กว่า ID แล้วนะฉะนั้นก็ครับมาดูเถอะนะครับผมมีทีมงานช่วยลงด้วยยังไงก็ถ้าไม่ไหวจริงๆเรามาปรึกษากับพวกผมก็ได้ครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับห้องหนึ่งเนี่ยคุณจะเจอ Abyss Mage 2ตัวมาพร้อมกันคือน้ำกับน้ำแข็งครับ ถ้าคุณมีตัวลมคุณกดจากตัวน้ำแข็งไปหาน้ำอะไรเงี้ยคือมันก็ได้ครับแต่ว่าเราใช้ไฟ2ตัวเนาะก็คือเป็นเน็ตกับเซียงหลิงใช่ไหมฉะนั้นนั่นหมายความว่าเอางี้เลยครับแบบ easy easy เลยครับคุณวิ่งไปหลังห้องครับแต่ครับแต่อย่าวิ่งไกลเกินครับถ้าวิ่งไกลเกินจนเกือบถึงขอบ map เนี่ยมันจะมีอาการตะกุกตะกักตะกุกตะกักอย่างที่คุณเห็นเนี่ยครับคือพี่เป็นไรอาการพี่มันเป็นยังไงเหรอทำไมพี่ไม่มาคือพี่เป็นอะไรคือพี่เป็นอะไรฉะนั้นก็ให้แพ็คแบบในคลิปที่เห็นตอนนี้แทนครับผมก็คืออย่าวิ่งไกลไปนั่นแหละนะครับแล้วก็ตีได้เลยไม่มีอะไรนะครับห้องล่างก็เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าห้องล่างเนี่ยมันจะเป็นตัวไฟซึ่งบางทีมันอาจจะ blink มาไม่ถูกใจเราอะนะครับก็ไม่รู้มันเป็นอะไรเนาะก็จะเห็นว่ามันห่างกันหน่อยๆแต่ว่ามันตีใกล้ๆพร้อมกันได้ผมก็แนะนำว่าให้ตีพร้อมๆกันทั้งคู่ไปเลยครับหรือว่าตีทีละตัวแบบผมก็ได้แล้วแต่ชอบเลยครับแต่ส่วนตัวผมมาชอบตีทีละตัวมากกว่าอันนี้แล้วแต่คนชอบนะผมโฟกัสตีทีละตัวมากกว่าก็แล้วแต่คนชอบครับทีนี้ห้อง2ครับไอ้ห้องนี้แหละเจ้ากรรมคุณจะเจอ golem ที่คราวนี้เลเวล70แล้วห้องบนคุณมีเบนเน็ตเซียงหลิงแล้วนะครับถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่า damage มันไม่สะใจเนี่ยมันมีชิงชิวอีกตัวหนึ่งที่ทำให้เซียงหลิงติด Vaporize ได้นะครับผมไม่รู้คุณมีไหมเลยไม่ได้ใส่มาเนาะก็ให้ดูว่าใช้แค่2ตัวมันเป็นประมาณไหนก็แล้วกันนะครับก็ไม่มีปัญหาครับเล่นได้ครับสบายๆแต่ว่าเราจะไม่มีตัวยิงจุดอ่อนก็แต่คุณจะใส่ตัวธนูมายิงจุดอ่อนก็ได้ครับแต่ถ้ามีฮิวอยู่แล้วผมเฉยๆนะพยายามโฟกัสตีที่ตัวเล็กก่อนตัวใหญ่เพราะว่าแต่ตัวใหญ่เดี๋ยวมันไม่เดินมามันก็มิดตายมามันก็โดดมาแหละครับแต่ตัวเล็กมันไม่ค่อยเดินมาครับตัวที่มันเป็นตัวถือธนูไปตีมันก่อนเลยครับข้างล่างก็เหมือนกันครับแต่ว่าข้างล่างเนี่ยเดี๋ยวผมมาใช้ฟิชยิงตายดูซึ่งก็เป็นคลิปซ้ำตอนที่ตัว Rune Guard กำลังเครื่องซักผ้าแมนส่วนเครื่องซักผ้าแมนคืออะไรก็คืออย่างที่คุณเห็นตอนนี้เลยครับใช่ครับคือผมเรียกสถานการณ์นี้ว่าเครื่องซักผ้าแมนครับผม คือสมัยก่อนมันจะมี Abyss ที่จะเจอไอ Rune Guard พวกนี้ครับผมครึ่งบน2ตัวครึ่งล่าง2ตัวที่ห้อง12ครับพอฆ่ามันไม่ทันมันจะเป็นเครื่องซักผ้าแมนครับใช่ครับโคตรน่ารำคาญเลยครับ แต่ยิงตามันได้นะครับผมก็ master ยิงตามันมาจากตอนที่เจอแม่ง2ตัวนี่แหละต่อไปคือห้อง3ครับห้อง3เนี่ยมันก็คือดอกไม้ซึ่งคุณเคยตีกันอยู่แล้วเนาะมันจะไม่มีปัญหาอะไรครับผมถ้าคุณเก็บพลังงานมาสำหรับการใช้ท่าไม้ตาย ulti ตั้งแต่ตอนแรกเลยนะครับสำหรับเบนเน็ตเนาะคุณสามารถเอาเบนเน็ตกดท่าไม้ตายแล้วกด Elemental Skill แล้วก็กด Elemental Skill ซ้ำอีกทีหนึ่งเนี่ยน้องจะล้มไปเลยหรือคุณจะกด ulti เซียงหลิงในจะใช้ ulti เบนเน็ตไปเลยก็ได้นะครับเท่ากับว่าถ้า damage คุณถึงคุณพอเช่นคุณมีชิงชิวอีกตัวหนึ่งทำให้เซียงหลิงเราสามารถติดเป็น Vaporize ได้เนี่ยมันจะตายโดยที่เราไม่โดน damage เลยครับซึ่งมี achievement เรื่องไม่โดน damage อยู่เนาะแต่ว่าต้องทำให้ได้ทั้งบนและล่างครับเฉพาะตัวดอกไม้นะส่วนข้างล่างมันจะแพ้น้ำซึ่งคุณก็เคยเจอกันอยู่แล้วแหละเนาะก็นั่นแหละครับตีมันได้เลยแต่ห้องนี้อาจจะขาด damage นะครับเพราะว่ามันแรงไม่เท่าเซียงหลิงเนาะถ้ามีตัวมาเติม damage ก็ลองใส่มาเพิ่มหรือถ้าไม่ได้ก็ยังไม่ต้องทำ achievement ก็ได้ครับก็ตีไปก่อนนะครับทีนี้มันจะมีข้อควรระวังก็คือคุณจะเห็นว่าผมเนี่ยเลี้ยงมันไว้ไม่ให้มันตายเพื่อให้คุณเห็นว่าเมื่อเราทำการยิงจุดอ่อนของน้องล้มไปแล้ว2ครั้งอย่างที่คุณเห็นตอนนี้นะครับคือตอนแรกจะอยู่ที่ตรงรากของมันนะครับอีกครั้งหนึ่งจะอยู่ที่ตัวส่วนหัวซึ่งยิงยากสุดท้ายท้ายสุดเนี่ยเมื่อ2 phase นี้แล้วไม้ตายจะใช้ท่าไม้ตายครับซึ่งเมื่อน้องใช้ท่าไม้ตายคุณดูสภาพผมเลยครับวิ่งเป็นบ้าเลยครับดูดิ ดูดิ เจ็บมากยับมากคือแบบโอ้โห นี่ โอ้ตายไหมตายแล้วโอ้ตายไหมแล้วโอ้ตายไหม คุณสามารถใช้ท่าไม้ตายเพื่อหลบ damage ได้นะครับแต่ผมไม่ได้ใช้ ตายไหมล่ะตายดิตายเออตายตายตายไม่ตายนะครับฉะนั้นก็พยายามฆ่าให้ตายใน2 phase นะครับอย่ารอให้2 phase ไม่ตายแล้วเลี้ยงไว้แบบผมคือผมเอามาทำคลิปไงเข้าใจใช่ไหมและถึงเวลาเนี่ยพอใช้ท่าไม้ตายเสร็จจุดอ่อนจะกลับมาเริ่มใหม่ก็คืออยู่ที่รากครับถ้าอยู่ที่รากก็ยังไม่ตายกลับขึ้นไปหัวใหม่ครับก็จบไปเรียบร้อยนะครับสำหรับ trick ในการลง Abyss ชั้น1ถึง8เนาะก็9ถึง12เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันทีหลังละกันครับทีนี้ปัญหาที่คุณมักจะเจอกันก็คือตอนช่วงที่คุณ AR 45เนาะใช่ครับคุณสามารถฟาร์มดัน Artifacts ที่ความยากที่ระดับที่ยากที่สุดได้แล้วแต่คุณจะยังฟาร์มกันไม่ได้ครับที่ใต้ description นะครับจะมีลิงก์เข้า Discord ผมอยู่นะครับผมจะมีห้องขอความช่วยเหลือปราบปรามเหล่าร้ายนะครับคุณก็เข้าไปพิมพ์ในห้องนั้นแล้วก็บอกว่าหาคนแบกดันเดี๋ยวจะมีคนมาช่วยคนเองครับ Discord มีคนอยู่กว่า 20,000 คนมาอยู่นะครับเดี๋ยวถึงเวลามีเพื่อนๆช่วยครับผมแล้วก็พอคุณเริ่มฟาร์ม Artifact ได้แล้วคุณจะมาลงชั้น 9 10 11 12เนี่ยทางผมและทีมงานจะมีช่วยลงชั้น 12 ให้ซึ่งทุกอย่างมันฟรีหมดอยู่แล้วนะเพราะเป็นคอนเทนต์ของผมนะครับถ้าสนใจก็รีบปั้นมาแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันที่ Abyss ชั้น 12 เดี๋ยวผมเป็นคนเล่นให้เองครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับไปนะฮะบ๊ายบาย